สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันครับ วันนี้วันที่ 21 มีนาคม 2564 นะครับ มาปรีวิว FA ครับรอบก่อนรองชนะเลิศกันเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคืนนี้เตะ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ รวมไปถึงข่าวสารอื่นๆนะครับ มีรายงานจากสื่ออิตาลีบอกว่ายูเวนตุสสนใจคว้าตัวจอร์จินโญ่แล้วก็เอเมอร์สันปาลเมรีนะครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันได้ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับยาถ่าย 123 แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้ แล้วก็มียาธาตุจอมทองครับ แก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อได้ที่ช่องทางเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ฝากแฟนเชลซีครับไปติดตามผลงานของผมกับ Official ด้วยนะครับวิเคราะห์เกี่ยวกับตำแหน่งเกมรับนะครับกองหลังทั้งหลายแหละว่าทำไมยุคของโทมัสทูเคิลถึงเล่นเกมรับกันได้ดีขึ้นไปชมกันเยอะๆนะครับ ส่วนเสื้อ Petr Boat V2 ครับปิดพรีออเดอร์อย่างเป็นทางการไปเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนแล้วนะครับ ยอดถล่มทลายมากๆนะครับ ส่วนใครที่ทักมาตอน โอนเงินช่วงก่อนๆถึงเที่ยงคืนเนี่ยเดี๋ยวทีมงานทยอยตอบกลับให้ครบภายในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาผลิต 15 วัน แล้วเดี๋ยวจะจัดส่งให้นะฮะ โอเค มาดูข่าวสารกันดีกว่าครับ เริ่มกันที่ปรีวิวก่อนเลยครับ คืนนี้เตะไม่ค่อยดึกนะครับ ซึ่งมันดีต่อสุขภาพครับที่ไม่ต้องเล่นฟุตบอลดึกแหกขี้ตาตื่นมาดูนะครับ แต่ พักหลังมานะครับ เวลาเล่นช่วงหัวค่ำเชลซีฟอร์มไม่ค่อยปังครับ อย่างเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดก็เสมอ เขาว่ากันว่าช่วงเวลาของเราเนี่ยสอดคล้องกับสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ของเชลซีคือทรีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเตะตี 3มักจะผลงานดี เขาแซวกันเยอะมากครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ แต่ว่าอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนเชื่อกันไป ยังไงซะวันนี้เตะ2 ทุ่มครึ่งนะครับสำหรับผมผมถือว่าดีนะครับ เพราะพรุ่งนี้ผมจะกลับไปทำงานครั้งแรกในรอบ 7 วัน จะได้แบบสภาพร่างกายสดชื่นหน่อยนะครับ เกมนี้นะครับเป็นรอบก่อนรองชนะเลิศครับเชลซีของกุนซือโทมัสทูเคิลตั้งแต่มาคุมนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ นัดล่าสุดเอาชนะแอตเลติโกมาดริดใน UCL มา 2-0 สภาพทีมครับเตียโกซิลวากองหลังตัวเก๋าใกล้หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ แต่ทูเคิลบอกว่ายังเสี่ยงเกินไปสำหรับเกมนี้จะให้พักไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับแทมมี่เอบราแฮมนะครับกองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าเรื้อรังนะครับทูเคิลบอกว่าอาจจะผ่านความฟิตลงเล่นได้ เช่นเดียวกับพวกเมสันเมาท์จอร์จินโญ่พวกนี้ไม่ได้เล่นใน UCL มาเพราะว่าติดโทษแบนก็น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงในนัดนี้นะครับ ฝั่งของเชฟฟิลด์ครับเพิ่มมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือไปไม่นานครับเพราะว่าคนที่คุมมานานอย่างคริสไวเดอร์เนี่ยแยกทางกับสโมสรไปแล้วนะครับ ผลงานปีนี้ไม่ดีเลย ตอนนี้ให้พอลเฮกคิงบอททอมนะครับทำหน้าที่ชั่วคราวไปก่อน ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเชฟยูนะครับชนะ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 สภาพทีมครับเดวิดแมคโกดริกนะครับอาจจะกลับมาได้หลังจากไม่ได้เล่นนัดล่าสุดเพราะเจ็บหัวเข่า ขณะที่แจ็คโอคอนเนล จอห์นอีแกน แจ็คโรบินสัน แจ็ครอตเวล แล้วก็แซนเดอร์เบอร์เก้ยังบาดเจ็บทั้งหมดนะครับก็จากชื่อที่ว่ามาอีแกนนะดูแล้วเป็นตัวหลักที่สุด แล้วก็แซนเดอร์เบอร์เก้ก็เป็นตัวหลักเหมือนกันนะครับ เกร็ดน่าสนใจนะครับของเชลซีนะครับเวลาเจอกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ เขาบอกว่าเชลซีชนะ 4 จาก 5 นัด เวลาเจอกับเชฟฟิลด์ใน FA คัพนะครับเจอกันมาแล้ว 5 ชนะไปถึง 4 หนเดียวที่เชลซีแพ้คือรอบชิงชนะเลิศปี 1915 นู่นเลยครับ แล้วก็เชลซีนะครับ 23 นัดหลังสุดใน FA คัพชนะไปถึง 19 ครับ ถ้าเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะ ถ้าเล่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ชนะ 19 จาก 23 ซึ่งเป็นการชนะรวดมาแล้ว 4 นัดด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดที่น่าสนใจ ไปดูบทสัมภาษณ์ก่อนเริ่มเกมกันหน่อยดีกว่าครับ โทมัสทูเคิลนะครับ เน้นย้ำมาที่เรื่องของโอลิวิเยชิรู เพราะว่าชิรูเนี่ยคนคาดการณ์กันมาหลายนัดแล้วว่าเดี๋ยวกลับมาเป็นตัวจริง เดี๋ยวกลับมาเป็นตัวจริง แต่นัดล่าสุดที่เจอกับแอตมาดริดก็ยังเป็นตัวสำรองนะครับ ล่าสุดครับโทมัสทูเคิลเขาพูดถึงชิรูครับบอกว่ามีโอกาสที่เกมนี้จะได้ลงสนามนะทูเคิลบอกว่าชิรูเนี่ยสามารถสร้าง Impact ให้กับทีมของเราได้ เขามีประสบการณ์ ร่างกายก็ยังยอดเยี่ยมอยู่เลย แล้วก็เฉียบขาดในกรอบเขตโทษด้วย ที่ผ่านมาชิรูต้องอดทนนะครับในการที่ไม่ได้ลงเล่น แล้วอันที่จริงเนี่ยเขาควรจะได้โอกาสบ้างนะ มันเป็นความผิดของผมเอง ตอนนี้ชิรูกำลังซ้อมได้ยอดเยี่ยม เขาคือคนที่ยิงประตูสำคัญตอนเจอกับแอตมาดริดนัดแรก เพียงแต่อย่างตอนที่เจอกับลิเวอร์พูลหรือว่าเจอกับทีมอื่นเนี่ยบางครั้งผมต้องใช้กองหน้าสไตล์ความเร็ว งานของผมคือการผลักดันนักเตะ แล้วก็ทำให้ชิรูรู้สึกว่าเขายังมีความสำคัญสำหรับทีม ดังนั้นเกมวันนี้จึงสำคัญมากๆ พวกขนาดนี้ดูทรงแล้วชิรูน่าจะตัวจริงครับ ในเกมเจอคืนนี้นะครับ อีกคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ครับคือน้องไก่ครับไคฮาแวร์ตซ์นะครับออกมายอมรับว่าอยากจะสัมผัสถ้วยแชมป์ FA ครับกับเขาเหมือนกัน ฮาแวร์ตซ์บอกว่าผมทราบดีครับว่านี่คือรายการที่ใหญ่มากๆของอังกฤษ เมื่อปีก่อนผมเนี่ยเคยดูซีรีส์เรื่อง The English Game นะครับดูกับคุณพ่อนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาผมก็มีการดูฟุตบอล FA ครับบางนัดเหมือนกัน ปีก่อนเนี่ยผมเกือบจะได้แชมป์บอลถ้วยกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะแต่ว่าไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกในรอบชิงทว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดี ผมเนี่ยอยากเล่นเกมสำคัญแบบนี้เยอะๆ ผมมีความทะเยอทะยานที่จะช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์เพราะเมื่อคุณเล่นให้กับเชลซีอ่ะคุณย่อมต้องการคว้าแชมป์เสมอ เรามีโอกาสที่ดี เราต้องเล่นทุกนัดให้มันเหมือนนัดชิงชนะเลิศ ไม่มีโอกาสให้แก้ตัว และหวังว่าเราจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ได้ทีมเข้ารอบรองไปแล้ว 2 ทีมก็คือแมนซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตัน ส่วนคืนนี้เตะ 2 คู่ก็คือเชลซีเจอกับเชฟฟิลด์แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีนี้ครับมาดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยดีกว่า เอาจากฝั่ง WhoScored ก่อนแล้วกัน WhoScored เชื่อว่าทางเชฟฟิลด์จะมาในแผน 3-5-2 นะครับ ก็เป็นแผนเก่าตั้งแต่ยุคของคริสไวเดอร์แล้วนะครับ นายประตูครับเป็นแอรอนแรมสเดลนะครับ แล้วก็มีพวกคริสบาแชมมีไบรันนะครับ มีสตีเฟนนะครับ กองกลางก็มีพวกนอร์วูด ออสบอร์นนะครับ ลุนสตรัม โบเกิลนะครับ แล้วก็พวกกองหน้าเนี่ยรีอานบรูสเตอร์ แล้วก็แม็กโกดริกนั่นเอง นี่คือรายชื่อที่คาดนะครับ ฝั่งเชลซีครับ WhoScored เชื่อว่าเล่นแผนเดิมครับ 3-4-2-1 ครับ โค้ชเกป้าจะกลับมาเป็นนายประตูตัวจริงนัดนี้นะครับ แล้วก็กองหลังมีเดฟ คริสเตนเซน ซูมา กองกลางเป็นโควาซิชกับจอร์จินโยครับ วิงแบ็คขวาโอดอย วิงซ้ายชิลเวล กลางรุกเป็นพูลิซิชกับเมสันเมาท์แล้วก็กองหน้าเป็นโอลิวิเยชิรู ส่วนตรีบูน่าจัดมาให้แบบนี้ครับ เป็นชิรูกองหน้าเหมือนกัน กลางรุกเป็นเมสันเมาท์กับพูลิซิชเหมือนกัน แต่ตรงกลางเนี่ยเขาใส่บิลลี่กิลมอร์มาก่อนจอร์จินโยไม่สิ ใส่บิลลี่กิลมอร์มาก่อนมาเตโอโควาซิชนะครับ คือจอร์จินโยควรต้องลงอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้เล่น UCL มา แต่เขาเชื่อว่ากิลมอร์มีโอกาส แล้วผมก็มองตรงกับทางของตรีบูน่านะครับว่าบิลลี่กิลมอร์น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับเกมนี้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้รับโอกาสในยุคของโทมัสทูเคิลเพราะว่าก็องเต้โควาซิชจอร์จินโย3คนนี้เล่น top form ทั้ง 3 คนเลยครับ เล่นดีมาก เพราะฉะนั้นกิลมอร์เบียดยาก ถ้ากิลมอร์อยากลงตัวจริง ผมว่าก็ต้องให้โอกาสเกมนี้แหละ แล้วโควาซิชก็ล้ามา ผมว่าเป็นเรื่องดีที่จะพักมาเตโอโควาซิช เพราะฉะนั้นปีเตอร์โบ๊ทค่อนข้างเชียร์ให้เอากิลมอร์คู่กับจอร์จินโย ตัวรุกเมาส์กับพูลิซิชเห็นด้วยครับ กองหน้าชิรูเห็นด้วย วิงแบ็คขวาโอดอยก็เห็นด้วย เพราะว่าภาคหลังโอดอยเนี่ย ได้เล่นแบ็คขวาไม่ค่อยบ่อยแล้ว โดนจับไปยืนข้างหน้าซะเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับ ทั้งที่ตอนแรกเริ่มต้นกับวิงแบ็คขวาเยอะมากเลย ส่วนวิงแบ็คซ้ายเบนชิเวลผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่ตรงกองหลังเนี่ยถ้าใช้เซตเนี้ยซูมาคริสเซนเซนอัสปิลิกวยตาคือเราก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าคริสเซนเซน 100%หรือยัง คือไม่หายป่วยแล้วแต่ร่างกาย 100%หรือยัง อันนี้เราไม่ชัวร์ ก็มีโอกาสที่เขาจะออกสตาร์ท แต่ว่าถ้าต้องเอาอัสปิลิกวยตาลงอีก เอาซูมาลงครบอีกเนี่ย ผมว่ากองหลังมีเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ผมเลยรู้สึกอย่างนี้ครับ ว่าอย่างเกม UCL เนี่ยเป็นรูดิเกอร์ก่อนคริสเซนเซนถูกไหมเพราะว่าคริสเซนเซนตอนนั้นป่วย ซึ่งรูดิเกอร์ควรได้พักไหมใช่นะครับ จริงๆ ผมรู้สึกว่าคนหนึ่งที่ควรได้พักนะครับ อีกคนหนึ่งนะ คือใครรู้ป่ะ คืออัสปิลิกวยต้าเพราะแผนหลัง 3 เดฟแม่งโคตรแบกเลยครับ แล้วลงเล่นแทบทุกนัดเลยครับ เดฟลงเล่นเยอะมาก เยอะแบบโคตรเยอะครับ กล้าพูดเลยครับอัสปิลิกวยต้าผมเลยรู้สึกว่า ถ้ามันหาคนอื่นลงได้อะผมก็อยากให้เดฟพักบ้างเหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันไม่ง่ายครับ เพราะว่ารูดิเกอร์เราก็คิดจะพักเตียโกซิวาก็ยังไม่สมบูรณ์ แต่ผมแอบคิดมุมหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือถ้าใครจำกันได้อะไอตอนที่เจอกับบาร์นสลีย์โทมัสทูเคิลเคยให้เอเมอร์สันเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายครับ เล่นเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายนะแล้วเอเมอร์สันนัดล่าสุดกับแอตมาดริดลงมายิงได้ด้วยนะครับจับบอลทีแรกยิงตุ้มเข้าเลยนะครับผ่านยานโอบลักเข้าไปผมก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะพักเดฟนะก็เอาซูม่าไปยืนตัวขวาครับแล้วเอาเอเมอร์สันยืนเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายคือมันอาจจะไม่ดีหรอกครับเพราะเขาไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพเขาไม่ได้เป็นทั้งแบ็คและเซนเตอร์ได้ดีเหมือนเดฟไงแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะ rotation นักเตะบ้างมันก็ควรจะต้องให้โอกาสเขาบ้างเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดผมว่าเดี๋ยวโทมัสทูเคิลเลือกเองนะครับว่าจะเอาไงอันนี้คือแค่ไอเดียของผมนะว่าถ้าเอาดีสุดอ่ะก็ต้องเป็น3เซตนี้คือพักรูดิเกอร์แต่ถ้าเกิดคิดจะพักเดฟ ก็อาจต้องฝืนเอารูดิเกอร์ลงหรือไม่ก็ต้องใช้อีก option นึงก็คือเอเมอร์สันนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนี่คือรายชื่อที่คาด ส่วนฟันธงสกอร์ครับวันนี้ WhoScored ให้เชลซีชนะ 3-0 เลยครับ ซึ่ง นัดนี้ก็ จะเป็นนัดที่เตะนัดสุดท้ายก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติถูกไหมครับผมว่าก็ต้องใส่กันเต็มที่อยู่แล้วครับเชลซี ถ้าให้วิเคราะห์นะครับพักหลังเชฟฟิลด์ผลงานไม่ดีจริงๆครับเหมือนที่บอกไว้5นัดหลังสุดแพ้ไปถึง4มีการเปลี่ยนแปลงโค้ช แล้วก็ตัวเจ็บก็มีอยู่เยอะพอสมควรผมว่าเชลซีชนะได้ครับคืนนี้ครับไม่น่ามีปัญหาครับน่าจะชนะได้คือก็ห้ามประมาทแหละแต่คิดว่าด้วยความมั่นใจด้วยสถานที่ด้วยฟอร์มด้วยนักเตะมันควรต้องชนะครับผมว่าก็ 2-3-0 นะครับก็ค่อนข้างเห็นตรงกันกับทาง WhoScored นะครับแฟนเชลซีคิดว่ายังไงก็ลองมาแสดงความเห็นกันได้นะครับเดี๋ยวคืนนี้มาไลฟ์หลังจบเกมกันด้วยนะครับ จากนั้นครับไปดูข่าวสารอื่นๆกันหน่อยดีกว่าจากบอลถ้วย FA ครับไปดูปีเตอร์เช็คพูดถึง UCL กันหน่อยครับเมื่อวานนี้ผมเอา reaction เรื่องการจับสลากเจอกับปอร์โต้มาฝากใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันเป็นอีกบทสัมภาษณ์หนึ่งครับที่ปีเตอร์เช็คไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออื่นนะครับก็คือ Virgin Media Sport นะครับเขาพูดถึงโทมัสทูเคิลกับรายการ UCL เขาบอกว่าตอนที่เจอกับแอตมาดริดนะปีเตอร์เช็คบอกว่าถือเป็นเกมที่ดีทั้ง2เลกเลยเพราะว่าแอตมาดริดคือหนึ่งในทีมที่ทุกคนไม่ค่อยอยากจะเจอพวกเขาเนี่ยมีความเก๋ามีประสบการณ์เยอะมากในรายการยุโรปมันเป็นเกมที่ยากทั้ง2นัดแต่ทั้ง2เกมเรามีผลงานที่สมบูรณ์แบบเกือบทุกด้านเลยทำให้ผ่านเข้ารอบมาได้ซึ่งตอนนี้มันเห็นชัดขึ้นว่าทุกคนมีความมั่นใจที่จะก้าวไปข้างหน้าเราทราบดีว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีและเป็นความท้าทายสำหรับทุกคนผมคิดว่าประสบการณ์ของโทมัสทูเคิลที่เคยพาเปแอสเชเข้าชิง UCL มาแล้วสามารถช่วยเหลือทุกคนได้เราจะมองไปทีละขั้นมองไปทีละรอบตอนนี้เราเข้ามาในรอบที่มันลึกยิ่งขึ้นและเมื่อลงแข่งขันเราต้องพยายามคิดถึงชัยชนะนะครับก็เมื่อวานนี้โทมัสทูเคิลเพิ่งชมปีเตอร์เช็คไปเองว่ามีส่วนสำคัญและก็ช่วยเหลือทีมเยอะมากๆนะครับทั้งเรื่องของงานบริหารแล้วก็มีส่วนในการช่วยฝึกซ้อมด้วยนะครับปีเตอร์เช็คกับตำแหน่งที่ปรึกษาเชิงประสิทธิภาพเทคนิคนะครับแล้วก็วันนี้เช็คก็ออกมาแสดงความมั่นใจในตัวโทมัสทูเคิลเช่นกันนะครับ จากเรื่องของปีเตอร์เช็คครับไปดูข่าวซื้อขายกันหน่อยดีกว่านะครับก็มีรายงานจากสื่ออิตาลีครับก็คือ Tutto Sport ครับ Tutto Sport นี่เป็นสื่ออิตาลีที่ผมเคยคุยกับพี่สเตฟานนะครับพี่สเตฟานบอกว่าถ้ามันเป็นข่าวที่อื่นๆนะคือมันมั่วมากครับแต่ถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับยูเวนตุส ฟังได้ครับเพราะว่าเจ้าของยูเว่เป็นหนึ่งในเครือเดียวกันนะครับเป็นเครือเดียวกันกับของเจ้าของยูเวนตุสนะครับก็พอฟังได้ ถือว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่ถ้าเป็นข่าวยูเวนตุสนะครับซึ่งอันเนี้ยผมเช็คดูแล้วไม่ใช่ตุโต้แมคาโตเว็บไม่ใช่เกาโชแมคาโตไม่ใช่ตุโต้อื่นเป็นตุโต้สปอร์ตจริงๆเลยเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่ายูเวนตุสสนใจคว้าตัวจอร์จินโญ่กับเอเมอร์สัน2นักเตะอิตาเลียนของเชลซีไปเสริมทัพนะครับจริงๆทั้งคู่เป็นบราซิลด้วยนะครับแต่ว่าเลือกเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีนะครับที่ผ่านมาเอเมอร์สันตกเป็นข่าวย้ายกลับไปเล่นในเกาโชมาตลอดครับเพราะว่ากุนซือทีมชาติอย่างโรแบร์โตมันชินีบอกเองว่าถ้าอยากติดทีมต่อเนื่องและเป็นตัวจริงก็ต้องได้ลงเล่นต่อเนื่องด้วยขณะที่จอร์จินโญ่ครับตอนที่มาริซิโอซารียังไม่โดนปลดไปอ่ะก็มีข่าวอยู่ตลอดครับว่าอยากได้จอร์จินโญ่ไปอยู่กับยูเวนตุส แต่อย่างไรก็ตามครับตุตโต้บอกว่ายูเว่นะครับต่อให้ไม่ใช่ซารีแล้วเนี่ย บอกว่ายูเว่จะพยายามคว้าตัวทั้งคู่ไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยหวังใช้ความสัมพันธ์ที่ดีกับมารีนากรานอฟสกายาในการเจรจานะครับก็หวังว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ก็ดีต่อกันนี่นาขอคุยได้ไหมอยากจะสนใจคว้าตัว2คนนี้ไปร่วมทัพนะครับซึ่งถ้าถามผมนะครับว่าควรตัดสินใจยังไงเอเมอร์สันแม้จะยิงนัดล่าสุดได้แต่ว่ากันตามตรงผมว่าซัมเมอร์นี้เอเมอร์สันต้องปล่อยครับ เราไม่ได้แอนตี้เขาเราไม่ได้เกลียดเขานะครับแต่ตำแหน่งแบ็กซ้ายเรามันล้นครับเพราะว่าเรามีอลอนโซเรามีเบนชิเวลอะแล้วถ้าเรามีเอเมอร์สันอีกคนหนึ่งมัน3คนครับมันล้นครับตำแหน่งนี้ครับผมว่าต้องปล่อยครับเอาเงินกลับมาบ้างผมว่าก็ยังดีครับเสริมสมทบทุนในการซื้อคนใหม่ๆแต่จอร์จินโญ่เนี่ย คือถ้าเกิดเป็นช่วงที่ก่อนโทมัสทูเคิลมาคุมนะผมจะรู้สึกว่าควรปล่อยครับถ้ายังเป็นกุนซือแฟรงค์ลัมพาร์ดอยู่ผมรู้สึกว่าควรขายจอร์จินโญ่แล้วหาเงินไปซื้อเดแคนไรซ์ผมว่าควรทำแบบนั้นแต่ต้องยอมรับครับว่าจอร์จินโญ่ในยุคของทูเคิลคนละคนจริงๆครับคือผมว่าเล่นดีขึ้นเยอะมากนะจอร์จินโญ่เล่นดีขึ้นเยอะมากนะครับแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าเขายังเล่นได้แบบนี้อยู่อ่ะ มันเท่ากับว่าเชลซีมีมิดฟิลด์ตัวท็อป3คนเลยนะครับก็องเต้โควาซิชจอร์จินโญ่แล้วมันสลับกันลงได้ทุกคนสถานะคือตัวจริงหมดอยู่ที่ว่าเลือกตามแท็กติกในแต่ละนัดแต่ละนัดและอย่าลืมครับซัมเมอร์นี้เรามีโอกาสที่บิลลี่กิลมอร์จะย้ายแบบยืมตัว ถ้าบิลลี่กิลมอร์ย้ายแบบยืมตัวแล้วเราปล่อยจอร์จินโญ่อีกเนี่ยกลางโบเลยนะครับ ถูกไหมผมเลยคิดว่าจอร์จินโญ่จากฟอร์มแบบนี้ในยุคของโทมัสทูเคิลถ้าทูเคิลใช้งานเขาจริงๆเนี่ย ผมว่าจอร์จินโญ่ควรรั้งไว้ก่อนครับทุกอย่างสถานการณ์มันเปลี่ยนกันได้ว่ากันตามตรงตอนนี้จอร์จินโญ่ผมว่าควรเก็บเอาไว้ก่อนแต่เอเมอร์สันผมว่าปล่อยได้นะครับก็นี่คือข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายแล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับที่ผมนี่เกาหัวเลยครับปกติพอลเมอร์สันนะครับพอลเมอร์สันนี่เป็นกูรูของ Sky Sport ปกติเป็นคนที่วิจารณ์ใช้ได้นะครับพอลเมอร์สันนะครับแต่อันเนี้ยวิจารณ์แล้วผมแบบฮะ จริงเหรอวะนะครับคือเขาเขียนคอลัมน์ของเขานะครับแล้วเขาก็พูดถึงข่าวที่มันเคยมีข่าวลือข่าวเต้าบอกว่าเชลซีจะเอาตีโมแวร์เนอร์ไปขอแลกตัวกับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์แบบนี้ครับ อันนี้คือข่าวนะครับซึ่งโทมัสทูเคิลพูดเองนะครับว่าข่าวมั่ว อย่าไปฟังอย่าไปอ่านอะไรพวกนี้อ่านหนังสือที่มีความรู้ดีกว่า ทูเคิลบอกเองครับว่ามันข่าวมั่วแต่พอเมอร์สันมาเขียนคอลัมน์บอกแบบนี้ครับบอกว่า ผมคิดว่าเชลซีจะเซ็นสัญญากับกองหน้าที่เหมาะสมในซัมเมอร์นี้และคิดว่าบางทีกรณีของตีโมไวเนอร์อาจใช้ประโยชน์ได้ผมคิดว่ามันสมเหตุสมผลที่จะลองเสนอแวร์เนอร์ให้กับดอร์ทมุนด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการคว้าตัวเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ผมคิดว่าดอร์ทมุนด์จะเปลี่ยนกองหน้าใหม่หากขายฮาแลนด์และแวร์เนอร์ก็เคยพิสูจน์ตัวเองในบุนเดสลีกามาแล้วอาจจะดึงดูดดอร์ทมุนด์ได้นะครับก็สิ่งที่ผมผิดหวังกับความเห็นนี้ของเมอร์สันคืออะไรคือ มันไม่ควรจะ make sense อยู่แล้วครับมันไม่ make sense อยู่แล้วครับที่เชลซีเพิ่งซื้อแวร์เนอร์มามันยังไม่ถึงปีครับแล้วก็ฟอร์มอาจจะยิงไม่ปังแต่ถ้าดูทุกถ้วยทุกรายการจำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์ถือว่าเยอะนะครับมีส่วนกับประตูเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นจะไปยอมแพ้กับเขาหลังผ่านไปเพียงแค่ซีซั่นเดียวมันก็ดูไม่ make sense อยู่แล้วครับและอีกอย่างหนึ่งคือแวร์เนอร์กับฮาแลนด์น่ะสไตล์การเล่นมันไม่เหมือนกันเลยครับ แวร์เนอร์คือความเร็วฮาแลนด์มันคือกองหน้าตัวเป้าครับผมว่าเล่นด้วยกันได้ ผมว่าเล่นด้วยกันได้ครับเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นเลยครับที่เชลซีจะต้องไปเอาตีโมแวร์เนอร์ไปขอแลกตัวกับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ผมว่าเก็บเอาไว้เล่นด้วยกันดีกว่านะครับก็นี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับทั้งยาถ่าย123นะครับแล้วก็ยาธาตุจอมทองนะครับไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของผมได้ทักไปที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หลังจบเกมนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย